สวัสดีค่ะ ป้าการจากช่องการ Channel นะคะ วันนี้ป้าการนำกุหลาบในสวนมาแนะนำอีกแล้วค่ะ น้องชื่อว่า Molineux Molineux เป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะคะ ดอกน้องกลีบซ้อนกันประมาณ 120 กลีบ เวลาน้องโตเต็มที่ดอกของน้องจะโตประมาณ 7-8 เซนติเมตรเลยนะคะ น้องมีกลิ่นหอมแรงมากค่ะ สีน้องสวยนะคะ สีน้องสวย แล้วเวลาน้องออกดอกนี่น้องจะออกดอกเป็นรอบค่ะ มารอบหนึ่งนี่ประมาณ 20 เกือบ 30 ดอกเลยนะคะ ถ้าต้นน้องแข็งแรงเต็มที่นะคะ น้องก็จะให้ดอกดก แล้วก็เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ รอบดอกน้องไวนะคะ น้องจะออกดอกเป็นชุดค่ะนะคะ Molineux นะคะ น้องๆคะหามาเลี้ยงได้เลยนะคะ Molineux ค่ะ